VlogWander Japan Trip EP นี้เราพาทุกคนไปที่โอซาก้าและโกเบ พาทุกคนไปกิน กิน กิน แล้วก็กิน พบกับร้านอาหารและร้านขนมสุดอร่อยในแถบคันไซโอซาก้าและโกเบกันได้เลยครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราอยู่แถวโตเกียวนะครับ ใน EP นี้เราจะข้ามโซนไปที่คันไซโอซาก้านะครับ ก็เราจะเดินทางด้วย Shinkansen นะครับไปที่โอซาก้ากันนะฮะ ไปดูกันนะครับว่าเราจะกินอะไรบ้าง
ตอนนี้เราได้รถไฟ โนโซมิแล้วเป็นขบวนที่เร็วที่สุดของ Shinkansen ที่ไปโอซาก้านะก็นั่งประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งก็จะถึงสถานีชินโอซาก้า เรานั่งจากสถานีชินนากาวะนะไปที่ชินโอซาก้า ก็ตอนนี้รถไฟมาแล้ว
ทำไมดูเหนื่อยครับ
เพราะว่า <laughs> จากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
ต้องดูตั๋วดี
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โอซาก้านะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราได้อยู่ที่โตเกียวแล้ว แล้วเราเจอกันใหม่นะโตเกียวบ๊ายบาย
สำหรับใครที่เดินทางโดย Shinkansen แล้วเดินทางพร้อมกับสัมภาระขนาดใหญ่หรือว่ากระเป๋าเดินทางเนี่ยนะฮะเราขอแนะนำให้เลือกเป็น Reserve Seat หรือว่าจองที่นั่งกันมาก่อนนะครับ เพราะว่าในกรณีที่กระเป๋าใหญ่เนี่ยเราจะได้มีช่องว่างหลังที่นั่งนะครับเพื่อเก็บกระเป๋าเดินทางของเราได้อย่างพอดีนั่นเองนะครับ
อันนี้ทำไมถึงเลือกสุดท้ายขบวนครับ
เพราะว่าท้ายขบวนเนี่ยเป็นที่นั่งที่ดีที่สุดของ รถไฟนี่ครับ ผมเล่า
เปล่ามันมีที่วางกระเป๋า
ใช่ครับแล้วก็มีที่แค่ที่ตรงนี้
ตอนนี้เราก็ถึงโอซาก้าแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
แล้วจะไปไหนต่อ
ไปโรงแรมแต่
มึงบอกสิโรงแรมต้องเดินเท่าไหร่นะ
เดินอีกประมาณกิโลหนึ่ง
โอเค สู้ๆ
เราจะเดินไปอีกประมาณ700 เมตรนะครับถึงโรงแรม ตอนนี้นะเราอยู่โรงแรม วิลีน่านะ ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานี นิฮอนบาชิเป็นใต้ดินของโอซาก้านะ ซึ่งที่เราเลือกโรงแรมนี้เพราะว่าราคาดีมาก แล้วก็ไม่ไกลจากสถานีรถไฟ ประกอบกับที่เราอ่ะนั่ง Shinkansen มาด้วย แล้วก็มาโรงแรมนี้สะดวก แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปที่โกเบกัน ก็สะดวกกับการที่จะนั่งไปที่ อุเมดะนะเพื่อที่จะไปโกเบนะ
ถูกแล้วก็ดี
ถูกแล้วก็ดี โอเค ตอนนี้ขอขึ้นห้องก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวพาไปชมห้องอีกทีนะจ๊ะ
เราจองเป็นห้องสวีทนะ ฮัลโหลโอเค ห้องใหม่มาก ห้องใหม่มาก
ห้องดีมาก
แต่อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันคือในเมืองนะ
เฮ้ห้องน้ำก็ห้องน้ำก็ห้องน้ำทั่วๆไป ไม่ใหญ่แต่ว่าโอเคอะ ในราคา แล้วก็เห็นวิวด้วย ว้าว ก็ โอ้ย จะเอ๋
หลังจากเราเช็คอินที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเดินหาของกินกันต่อ เราเลือกเป็นร้านราเมงนะ ชื่อว่าร้านคามิโทระฮิโกบาชิ เป็นราเมงสไตล์ modern หน่อย น้ำซุปเขามีให้เลือก 3 ชนิดนะ มีน้ำซุปกระดูกหมู น้ำซุปกระเทียม แล้วก็น้ำซุป spicy นะ มีเป็นเซตให้เลือกด้วยนะครับ อันนี้น้องพิมพ์เลือกมาเป็นน้ำซุป spicy นะครับ นักชิมของเรา น้องพิมพ์ confirm ว่าอร่อยนะครับ ส่วนเนมสั่งมาเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะฮะ อันนี้เราสั่งเป็นเซตมีเกี๊ยวซ่ามาให้ด้วยนะครับ ส่วนเรากับน้องกี้สั่งมาเป็นน้ำซุปกระเทียมนะครับ มีความอร่อยกลมกล่อมไม่แพ้กันเลยทีเดียว สำหรับใครที่มาพักย่านฮิโกบาชิก็มาลองกันได้นะครับ กับราเมงคามิโทระนะครับ ค่ำคืนยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรามาต่อที่ร้านเบียร์เป็น House Brewing นะฮะ ชื่อว่าร้านเบียร์ Belly Miner Beer นะครับ ในร้านก็จะมีเครื่องต้มเบียร์ผลิตเบียร์กันเองเลยนะฮะ ก็จะแต่งร้านมาเป็นสไตล์อเมริกันอเมริกันหน่อย ส่วนเบียร์ก็มีให้เลือกหลากหลายชนิดกันเลยทีเดียวนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่โรงเบียร์ที่ชื่อว่า Miner Beer นะเป็นเขา craft เบียร์เอง มี tap มี Weizen มี Weizen มี Stout มี Pale Ale แล้วก็มี IPA นะ น่าจะเป็นโรงเบียร์ที่แบบเป็น House Brewing ที่แบบเขา build ทำเบียร์ขึ้นมาเนี่ย ก็เราสั่ง stout สั่ง IPA แล้วก็สั่ง Weizen ปะ Weizen สั่ง Weizen ไป
เดินหา
ก็เราก็เดินเล่นแถวที่พักนี่แหละ เป็นริมแม่น้ำอะนะ
เก๋ ตอนนี้มาทำอะไรที่โกเบ
เราคิดถึง สเต็กเนื้อครับโกเบครับร้านสเต็กแลนด์ครับเราก็เลย มาโกเบมากินสักหน่อยทบทวนความหลังสักหน่อย
กลับมา โอเค เดี๋ยวรอร้านเปิดเราจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้ก็จับโปเกมอนไปก่อน ทาดา
อันนี้คือสาขาในซอยครับ
อ่า
เป็นสาขาที่ คนเขาจะไปต่อคิวที่สาขาแรกริมถนนใหญ่กันมากกว่า
อ่า
แต่เรา ขี้เกียจต่อคิว
เกี่ยวคิว ได้เหมือนกัน มันยังไงแล้ว
วันนี้เราสั่งเป็นเนื้อโกเบธรรมดานะไม่ได้เป็น tender อันนี้ก็มี garlic sauce แล้วก็ lemon sauce แล้วเขาก็จะมีสลัดให้แล้วก็มี
เลมอน
ข้าวมีผักดองให้นะแล้วก็ในเซตก็จะมี ให้เลือกน้ำผลไม้กับ
กาแฟ
กาแฟด้วย นะฮะเรามากินกัน
อ่ะชิมสิ
นุ่มมาก
หลังจากที่เราอิ่มจาก Steakland Kobe แล้วนะครับ เราก็มาต่อที่ Sloth Coffee นะ ก็เป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟที่มีทั้งกาแฟแล้วก็ขนมนะครับ ร้านตั้งอยู่บริเวณแถวๆไชน่าทาวน์ของโกเบนั่นเองนะครับ
น่ารักน่ารัก ตอนนี้เราอยู่ที่โกเบ Port นะครับ
อ่า
เป็น Bayfront ของโกเบนะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้ทำ มี museum นะครับ รวมถึงเห็นวิวของอ่าวโกเบ ทั้งหมดเลย แล้วก็ ข้างหลังของเราก็คือจะเป็นโกเบทาวเวอร์นะครับ คนก็มาทำ activity ที่นี่แบบเยอะแยะเลย แต่ตอนนี้แดดแรงมาก แสบตาสุดๆ
จะเป็นลม มองไม่เห็นเลย
ไปชมภาพกันนะครับ อยู่ในงาน food truck นะครับ มีออกร้านเยอะแยะเลยเหมือนให้แบบครอบครัวนักท่องเที่ยวมาแบบได้กินกัน food truck อยู่ที่อ่าวของโกเบนะครับ มีเนื้อย่างเห็นคนต่อคิวเยอะแล้วก็เลยมาลองต่อคิวบ้าง
แล้วได้มือ
อันนี้ได้เบียร์มาแล้ว
นั่นแน่
อันนี้เขาขายเป็น ticket นะ ticket ละ700 เยน เราซื้อมา2 ticket เราซื้อเบียร์ไป1 ticket แล้วแล้วซื้อเนื้ออีก ticket หนึ่ง นี่เราได้มาแล้วเนื้อ60 กรัม ฮัลโหล ออกมาจะได้ซื้อรองเท้าใหม่เลยหรือ
เอาเลยหรือ เอาในเวลาเลยหรือ งงมาก
เป็นที่พัก ในโอซาก้าในเมืองโอซาก้าของเรานะครับแถวย่านนัมบะนะครับ Mercure Stay Namba โอซาก้านะครับ เราในห้อง809นะครับ บ้านนี้ครับ
หากจะพูดถึงจุดเด่นของโอซาก้าก็คงจะไม่พูดถึงบรรยากาศยามค่ำคืนที่สุดแสนจะคึกคักของที่นี่ไม่ได้ และในบรรยากาศแบบนี้การหาร้านอาหาร local ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อย พวกเราเลือกร้านนิวะโทริ ร้านยากิโทริที่ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆในย่านโดงทงบุริ จะน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันครับ
อุ้ย
อันนี้เป็นไก่ดิบนะครับ ก็มีเนื้อไก่นะครับ แล้วก็ตับไก่ อันนี้ไม่เป็นกึ่นไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างจะเริ่มที่
อ่ะ เนื้อ
เนื้อเลยแล้วกัน ใส่ขิงนิดนึง
แล้วก็อันนี้
ไม่ดีกว่า นิดนึง
เป็นไง
ไม่มีความคาว คล้ายๆปลาดิบ แต่เนื้อจะมีความ ร่วนกว่านิดนึงแล้วก็นุ่มกว่า
อ่า
แต่ใดๆเลยคือไม่มีความคาว อร่อย สดชื่น
โอเค กิงโกะคือแปะก๊วย อันนี้ก็ไข่เฮ้ย
เค้กเย็น
นี่ยังพิมพ์กินแล้วอร่อยไหม แล้วเนี้ย เคปร้อน
เคร้อน ยังไม่อร่อยเพราะยังกินไม่ได้
เราไม่ได้ยังหวานกินได้เลยกินไม่ได้
ร้อนมาก
อันนี้เคปร้อนนะครับไส้เฮเซลนัท
นูเทลล่านูเทลล่าปะ
เฮซันช็อกเลย
หอมใช้เนยดี แน่นอน
อืม
จมูกเปื้อนนะ ไอ้หนู
กระดาษเขาใช้ของดีปะ
กระดาษใช้ของดีมากหอมมากนะ
เป็นไงจ๊ะ มาดูบอลเนาะ นี่ก็จะเป็นเมนู ก็จะเป็นแบบชื่อวงดนตรีร็อกต่างๆ วันนี้สั่งมาเป็น Green Day
ก็เข้าสู่วันที่ 6 กันแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โอซาก้าเต็มวันนะครับ เป็นวัน shopping day ของพวกเรา ในช่วงเช้านะครับ วันนี้เราไปทานข้าวนะครับ แล้วก็ทานขนมกันนะฮะ โดยช่วงบ่ายเนี่ยก็จะแยกกันไปนะครับ น้องพิมพ์กับน้องกี้ก็ไป museum นะครับไคยูคังส่วนเราช้อปปิ้งครับผม
ตอนนี้เราอยู่ร้านคูชิคัตสึดารุมะนะเป็นร้าน ขายของทอดที่แบบชื่อดังของโอซาก้านะคนต่อคิวกันเยอะเลย แต่อันนี้เรามาตอนเปิดร้านพอดี ก็ประมาณ 11โมงก็ต่อคิวนิดหน่อยแล้วก็ได้โต๊ะแป๊บเดียว แล้วเราก็สั่งเป็นเซตนะเป็นเซต9ไม้คนละเซต แล้วก็สั่งซอสจิ้ม แล้วก็สั่งกะหล่ำปี เซตก็ค่อนข้างน่ากินนะ คนละเซตนี่คือแบบอิ่มท้องแน่นอนอะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเรากินอะไรบ้าง เดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูนะจ๊ะ
เรามาต่อกันที่ร้านขนม Acidracines Patisserie นะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านขนมเค้กสไตล์ฝรั่งเศสนะฮะ มีขนมให้เลือกมากมายเลยนะครับ ทั้งเค้ก ทั้งขนมอบ แล้วก็เป็นของฝากนะครับ ร้านนี้อยู่ไม่ไกลจากปราสาทโอซาก้านะครับ ถ้าใครเป็นแฟนขนมฝรั่งเศสแล้วก็ห้ามพลาดเลยละครับ เนื่องจากร้านเขาเป็นร้านที่เล็กนะครับ เขาเลยมีโครงการที่เรียกว่า Community Share นะ เป็นการแชร์ที่นั่งกินขนมของร้านเขานะ กับร้านกาแฟนะ ชื่อว่าร้านสด Coffee Roaster นะครับ อันนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยฮะ นี่ครับ เราก็เข้าไปในร้านสด Coffee Roaster นะครับ ร้านนี้กาแฟดีมากๆเลยล่ะ
เรามาซื้อทาโกยากิกันนะครับนี่ เป็นร้านที่อยู่ใจกลางอเมริกามูล่าเลยนะที่ตรงโอซาก้านะ ไปกินกัน
ก่อนที่เราจะออกจากเมืองโอซาก้านะครับ เราก็มาแวะปิดท้ายกันที่ร้านขนม ชื่อว่าร้าน Salon de Mon Cher นะฮะ โดยร้านนี้เขาก็จะเด่นเป็น roll cake นะ ตัวเนื้อเค้กเขาเนี่ยมีความนุ่มละมุนมากๆเลยละฮะ เข้ามาในร้านก็จะเห็นขนมวางเรียงรายเต็มไปหมด สามารถซื้อกลับบ้านกันได้ นอกจากนั้นนะครับ ร้านเขายังมีโซนที่สามารถนั่งทานในร้านกันได้อีกด้วยนะครับ ถ้าทานที่ร้านเขาจะมีให้เลือกเป็นเซตนะ มาพร้อมกับกาแฟแล้วก็น้ำผลไม้ให้เลือกเอานะครับ วันนี้เรากับเนมเลือกเป็น roll cake นะ น้องพิมพ์เลือกเป็นมองบรอง ส่วนน้องกี้เลือกเป็นกราแตงมันฝรั่ง หลังจากนี้เราจะเดินทางไปที่รินคุทาวกันต่อ จะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยครับ
พรุ่งนี้เราจะเดินทางแต่เช้าเราเลยไปเลือกที่จะไปพักแถวสนามบินนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนนานไกลลาปิดนะครับกำลังเดินทางไปที่ริคุทาว แล้วก็ซื้อขนมซื้ออาหารมากินกันด้วย เจอกันนะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็ ออกจากรถไฟมาแล้ว กำลังไปที่พักกันนะจ๊ะ
Odysis Hotel นะครับ ก่อน กลับใกล้ๆคันไซ Airport นะครับริคุทาวบาย คือโซนนี้สำหรับคนที่มี flight เช้าของวันต่อไปอะไรเงี้ยก็มาพักโซนนี้ก่อนก็ได้จะได้ไม่ต้องรีบตื่นเช้า เพื่อมา ที่สนามบินนะครับ แล้วก็ที่โรงแรมเขามี shuttle bus ไว้รับรองพาเราไปด้วย แต่เราต้องจองก่อนนะ
อืม
แถวนี้ก็มี Rinku Town ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งเล็กๆอยู่แถวนี้ก็มีเหมือนกัน โอเคครับลองหาข้อมูลดูนะทุกคน นี่รอ shuttle bus ของโรงแรมมารับนะครับ
เฟซหมดยกเว้น shuttle bus เหรอ
ทุกคนตื่นหมดแล้วเนี่ยยกเว้น shuttle bus ยังไม่มา
6:40
Good morning.
Morning.
สนามบินคันไซในวันฝนตกก็วันที่เรากลับบ้านครับไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันดีกว่าว่าเราอยู่ที่เคาน์เตอร์ไหนกันนะเจอกันครับ